สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Motor News on TV นะครับตอนนี้ผมยังอยู่ในอาคาร Challenger 1-3 นะครับ Impact เมืองทองธานี อยู่ในงาน MotorExpo 2024 ครับวันนี้ผมมายืนอยู่หน้าบูธของ BYD โอ้โหคนเยอะมาก กับ BYD จะขนทัพมาแบบโอ้โหรถมาเต็มเลยครับเต็ม steam บูธใหญ่มาก คนเยอะมากเพราะว่า BYD งานนี้ครับรถบางรุ่นเนี่ยลดราคาเป็นแสนเลยนะครับ จากราคาที่ลดแล้วลดอีกนะครับคนก็เลยเยอะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมในบูธของ BYD นะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็ยังพอมีเวลามาเที่ยวชมงานนี้นะครับ มาช็อปมาซื้อมาจ่ายเงินกันนะครับนี่ครับมาหรือมาจอง นะครับ รถยนต์ที่ท่านชอบหรือรถประเภทรถไฟฟ้า นะครับ ซึ่งกำลังฮิตกำลังฮอตมากภายในงานนี้นะครับ นะครับ เชิญเลยนะครับ นี่ครับบูธ BYD โอ้โห ดูคนซะก่อนดูคนซะก่อนบูธ BYD นี่ไปมียอดขายเป็นอันดับ2ได้ข่าวว่าเป็นยอดขายอันดับ2ครับรองจากโตโยต้าโอ้โห รถยี่ห้ออื่นค่ายญี่ปุ่นนี่ที่เคยครองอันดับ2เสียแชมป์ไปแล้วนะครับ BYD นี่นะครับครองยอดขายอันดับ2เลยนะครับมีคนเต็มบูธเลยครับรถเข้าไม่ถึงกันเลยอ่ะ เราจะมาดูอะไรกันแล้วครับเนี่ยผมเห็นนู่นครับ DENZA เราไปดู DENZA ก่อนนะครับ อยู่ในบูธนะครับ BYD นะครับ บริษัทเดียวกันนะครับนี่ โอเคครับ นี่มาดูซิ รถไฟฟ้า BYD นี่เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับอันนี้ DENZA N7 นะครับเราดูไปพร้อมๆกัน นี่ DENZA N9 โอ้โห คนลุมนะครับ ลุมมัน นี่ DENZA N9 DENZA D9 นะครับเข้ากันถึงไหมเนี่ย นี่ครับ โอ้ คนชมเยอะ อันนี้เขาเรียกรถประเภทอะไรครับ DENZA
เป็นรถตู้ MPV ครับ
APV ไฟฟ้า MPV รถไฟฟ้า
MPV
100%
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ครับ คนเต็มเลยครับ ราคา โอ้วิ่งได้600 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ราคาอยู่ที่ 1,999,900 บาท โอ้ เป็นราคาที่ไม่แพงเลยครับดูคนชอบมากเลยครับ ตอนนี้ก็2 ล้านกลมๆว่างั้นเถอะนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่เครื่องยนต์ ไม่มีเครื่องยนต์แล้วนะครับ มีแต่มอเตอร์ นี่ครับ คนเยอะมากให้ความสนใจเยอะมากครับ นี่ครับ
เป็นตัวหรูของ BYD ชื่อแบรนด์ว่า DENZA
คันนี้ Denza V9 วิ่งได้ไกล รถจีนนะครับรถจีนหรูหรา อลังการมากครับ คนมาดูเยอะนะครับ แทนที่จะไปดูรถญี่ปุ่นรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับ มาดูรถนี่เลยครับ ไฟฟ้า เดี๋ยวนี้ไฟฟ้าทั้งนั้นแหละครับ คนรุ่นใหม่นี่ให้ความสนใจกับรถไฟฟ้านะครับ ใครว่ากลัวไม่มีที่ชาร์จไม่กลัวครับ นี่ครับ อันนี้วิ่งได้ 580 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ราคา 2,699,900 บาท อันนี้ถูกอีกหน่อย นี่ถูกคันโน้นนะครับคันขาว นี่ครับ ทำไมคันดำถูกกว่าคันขาวล่ะ
คันดำแพงกว่าคันขาวครับ
อ้าวแพงกว่าเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมแพงกว่า
ต่างกันที่ระบบสเปคครับ
อ๋อครับมอเตอร์คู่หรือมอเตอร์เดี่ยว
นั่นแหละครับต่างกันนะครับระหว่างมอเตอร์คู่และมอเตอร์เดี่ยว
อ๋อ อันนี้มอเตอร์คู่นี่มอเตอร์คู่
อันนี้เดี่ยวอันนั้นคู่
อ๋อนี่คู่อ่ะแพงกว่านี่คือมอเตอร์คู่อันนี้คือมอเตอร์เดี่ยวโอ้
ใช่
ครับโอ้นี่ครับคนเต็มบูธเลยครับ อันนี้มอเตอร์เดี่ยวนะครับคันขาวส่วนคันดำมอเตอร์คู่ เดนซ่า อันนี้คันหนึ่งนะครับ DENZA N7 N7 เราคงพาท่านดูไม่หมดหรอกเพราะว่าของBYD มีรถเยอะมาก นี่ DENZA C9 GT โอ้รถสปอร์ต ออกแนวรถสปอร์ตเลยครับ
ตอบโจทย์การใช้รถของฉัน
โอ้โห เดนซ่ารถล้ำขนาดนี้เลยครับออกแบบ 5 ประตู สเปคไม่บอกไม่มีสเปคเลย เอายังไงแล้วเนี่ย ไปค้นเอาที่ไหนแล้วนี่ครับนี่อ๋อเขามีบาร์โค้ดครับนี่ พอมีแบบสำรวจความคิดเห็น นี่ครับบูธ BYD อ่ะ ไปดูตรงไหนดีล่ะเนี่ย